สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูต้นเหลียงที่เราปลูกในกระถางนะครับ ที่เราซื้อมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ ที่เรามาปลูกในกระถางสองต้นนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ วันนี้ มียอดอ่อนแล้วนะครับ นี่ครับ อืม เยอะเลยนะครับ นี่ ปลูกต้นเหลียงในกระถางนะครับ ครับ เรามาดูต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองกำลังจะแตกยอดอ่อนเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เริ่มมียอดอ่อนแล้วนะครับ อืม เล็กๆ มียอดอ่อนเต็มต้นเลยนะครับ เหมือนกำลัง แตกยอดนะครับ แล้วเราก็จะมี นี่นะครับ ดอกชมจันทร์ เราเพาะไว้สามเมล็ดนะครับ งอกได้สองเมล็ดนะครับ อีกหนึ่งเมล็ดนะครับ ตายไปแล้วนะครับ นี่นะครับ สวยงาม